นี้ ก็จะอัปเดตในวันนี้ด้วยนะฮะและก็จะมี Cayenne เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ Cayenne เนี่ยจะเป็นรถปี 2019 นะครับผม นะฮะ ก็หลักๆเดี๋ยวจะมีอัปเดตทั้งหมด 2 คันด้วยกันนะครับแล้วใครที่ยังสนใจกับรุ่นอื่นอยู่นะฮะก็จะอัปเดตให้ฟังด้วยนะฮะว่ายังมีคันไหนพร้อมจับจองกันอยู่บ้างเอาละฮะวันนี้นะฮะก่อนที่จะโฟกัส 2 คันนั้นเอาเป็นว่าคันที่เดี๋ยวอ้นจะเรียงไปเลยนะฮะจนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะโฟกัสให้เฉพาะตัวคันใหม่ๆให้นะครับคันแรกนะฮะคันนี้เป็น Carrera นะครับคันนี้เป็น 4S นะครับ450 แรงม้านะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ รถปี 2019 นะครับคันนี้ถือว่าออปชั่นได้แบบจุๆและโดนใจมากๆนะครับ ที่เห็นเลยนะฮะจากตรงกล้องนะฮะก็คือเบรกคันนี้ได้เบรกเซรามิกเบรกด้วยนะครับและได้ไฟหน้านะครับเป็นตัว Matrix ด้วยนะฮะ PDLS Plus Matrix นะฮะ คันนี้นะครับราคา คันนี้บอกได้เลยนะฮะราคาแบบดีงามมากๆนะครับราคาจัดไปอยู่ที่ 14.99 ล้านนะครับณวันนี้ถ้าจะสั่ง Carrera ป้ายแดงบอกได้เลยนะครับรอกันถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับใครสนใจคันนี้ทักทายเข้ามาเอาละฮะถัดมาครับคันนี้ครับ ที่เข้ามาใหม่ๆสดๆเลยนะครับเมื่อตอนบ่ายนี้เองนะครับกับเจ้า Carrera นะครับ911นะครับคันนี้เป็น body 992 นะครับคันนี้แรงม้าอยู่ที่ 385 แรงม้าก็จะ drop จากตัว S อยู่นิดหนึ่งนะครับแต่เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับคันนี้นะฮะเหมาะมากๆเรามาดูกันครับคันนี้ได้ออปชั่นอะไรบ้างเริ่มมาตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าคันนี้จะได้เป็นตัว LED Matrix นะฮะ และมาที่ล้อครับ เดี๋ยวมาด้านข้างตรงนี้เลยครับ นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปที่ล้อนะ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น Sport Design Package นะ จะเป็นชุด Sport Design Package นะครับ สีนะครับ สีตัวรถเรียกว่าสี Cayenne นะ นี่เรียกว่าสี Cayenne ส่วนล้อฮะเป็นลาย Carrera Classic นะครับ ข้างหน้า 20 นิ้ว ข้างหลัง 21 นิ้วนะครับ เห็นโลโก้แดงๆแบบนี้ไม่ได้ไปทำเองนะ ตรงนี้คือสั่งมาจาก Porsche เลยนะครับ โลโก้แดงตรงนี้สั่งมาได้นะครับ กล้อง 360 นะครับ หลังคา เป็นหลังคา glass roof นะฮะ เป็นซันรูฟนะฮะ ด้านท้ายครับ ปลายท่อนะปลายท่อสีดำ และก็ skirter ด้านหลังนะครับ ตรงนี้สั่งเป็นสีดำมาด้วยนะฮะ เป็น black glossy เป็นดำเงา ถือว่าคันนี้ออปชั่นไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ เชิญตากล้องเข้าทางด้านซ้ายเลยนะครับ เอาละฮะ เปิดมานะ สิ่งแรกเลยที่เจอนะครับ เบาะนะ คันนี้ได้เบาะ เป็น 18 way นะ ได้เบาะ 18 ทิศทาง เครื่องเสียง Burmester นะครับ และด้านหน้านะครับ ยังมีเบาะแดงนะครับ และก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นคาร์บอนนะฮะ เป็น carbon trim นี่เป็น carbon trim นะครับ มี lifting หน้านะครับ sport exhaust นะครับ ไล่มาตรงนี้ครับเบาะ ลมร้อนลมเย็นลมร้อนลมเย็น cup holder นะครับ หัวเบาะสแตมป์โลโก้ Porsche นะ ฮะ พวงมาลัยนะ เป็น GT Sport Steering Wheel มาด้วยคาร์บอนด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นคาร์บอนนะครับ นี่คาร์บอน คันนี้วิ่งมาเพียง 6,500 กิโลเท่านั้น รถปี 2020 นะฮะ และก็นี่เลยเรือนไมล์สีแดง Sport Chrono สีแดงด้วยนะ นี่ครับ Sport Chrono สีแดงด้วยนะครับ เอาละครับ ถือว่าออปชั่นคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ วิ่งมาน้อยมากๆนะครับ ใครสนใจอ่ะเราไปดูราคากันนะ คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ รถปี 2020 นะครับ คันนี้นะครับ สภาพพร้อมใช้งานมาก ๆ และที่สำคัญคันนี้ wrap สติกเกอร์นะฮะ wrap สติกเกอร์ใสของ Magnus Pro นะ มูลค่าร่วม 200,000 บาทมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ สนนราคา 12 ล้านมีทอนนะครับ มีทอนเท่าไหร่กัน เอาง่ายๆบอกราคาไปเลยแล้วกันนะฮะ 11.99 ล้านบาทครับ สนใจรีบทัก ผมใช้คำว่ารีบทักเลย เพราะออปชั่นขนาดนี้ ราคาขนาดนี้วิ่งมาเท่านี้นะครับ ไปเร็วแน่นอนนะครับ สนใจนะครับ ทักทายนะครับ 02 ครับ 5874666 หรือ 086 668 1999 ฮอตไลน์ 2 เบอร์เลยนะครับ กับ Carrera นะฮะ 911 นะครับ ปี 2020 นะครับ จบไปแล้วนะครับ 1 คันกับรถเข้ามาใหม่ วันนี้ครับกับโครงการ Win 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 เอาละครับ เรามาดูกันครับว่ายังเหลืออะไรอยู่เพิ่มเติมบ้าง เรายังคงอยู่กับสี Cayenne นะครับ คันนี้เป็น Macan นะครับ รถผู้บริหารนะครับ รถพี่เอใช้เองนะครับ รถปี 2021 นะครับ และก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าออปชั่นทั่วมาก ๆ พี่เอเคยรีวิวไปแล้วนะครับ วันนี้คือแค่อัปเดตให้ฟังนะครับ ราคา 5.29 ล้านนะครับ และสามารถซื้อได้ 2 เงื่อนไขนะครับ เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อนะครับ หรือว่าขายดาวนั่นเองก็สามารถทำได้นะครับกับอีกรูปแบบหนึ่งจัดไฟแนนซ์ใหม่เลยก็สามารถทำได้นะครับ ใครชอบคันนี้นะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ กับ Macan นะครับ ปี 2021 ครับ รถผู้บริหารคันนี้ครับ เอาละครับ ถัดมาครับ เรายังอยู่ใน Macan นะครับ ยังอยู่ใน Porsche นะ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ เจ้าของมือเดียวนะครับ ถือว่าออปชั่นและราคาดีมากๆนะครับ คันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกหลักๆแล้วกันนะฮะ ว่าคันนี้เด่นที่อะไรบ้างนะครับ ได้ล้อลาย RS Spider นะครับ และคันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ทั้งหมด 4 เส้น เนี่ยดูดิหนวดยางยังอยู่เลย Pirelli นะ เปลี่ยนมาทั้งหมด 4 เส้น และก็เพิ่ง service เปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยมาใหม่ด้วย คือครบเลย เจ้าของดูแลดีมากๆ และที่สำคัญนะครับ คันนี้นะออปชันนี่ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวใครสนใจคันนี้เฉพาะคันนี้เลยนะครับ ทักเข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวให้ทางแอดมินเนี่ยส่งรูปไปให้ดูนะครับ @AEY Auto นะฮะ ใครสนใจต้องอยากได้รูปเพิ่มเติมคันนี้นะครับ ทักเข้ามานะครับ แต่ว่าก่อนจะไปอีกคันหนึ่งเดี๋ยวให้ดูหลักๆนะครับ เวลาเราซื้อรถ Porsche เนี่ยสิ่งสำคัญเลยในการดูอะไรบ้างนะครับ มันไม่ใช่แค่ดูแค่เรื่องของราคา แต่วันนี้เราจะซื้อรถ Porsche เนี่ยต้องดูประวัตินะฮะ ต้องดูการ service นะครับ ต้องดูว่าออปชันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับ นี่นะฮะ นับ way เนี่ยเขานับยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้ 8 way นะครับ เครื่องเสียง Bose นะครับ มี Sport Chrono Clock นะ แต่ที่สำคัญเลย Macan เนี่ยในรถโฉมปี 2019 ที่ไม่ค่อยได้มีในตลาด ก็คือช่วงล่างที่เราเรียกกันว่าช่วงล่างถุงลมนะครับ คันนี้ได้ช่วงล่างถุงลมนะ นี่เปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ได้ช่วงล่างถุงลมนะ เราสามารถปรับขึ้นลงได้เวลาเรายกของมาหนักๆนะฮะ สมมติว่าเรายกของมาหนักๆสมมติว่าผู้หญิงใช้นะฮะ ยกมาปุ๊บจะวางเนี่ยเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะ drop down กดตัวรถลงเห็นไหมฮะลงแล้ว นี่ลงแล้วนะฮะเห็นไหมระดับนะครับ หรือกดขึ้นนะครับ หรือวางเสร็จแล้วครับ แต่ลืมกดขึ้นเราขับไปมันก็จะ auto set up กลับมาปกตินะครับคันนี้ออปชันถือว่าท่วมเลย ราคาอยู่ที่ไปดูราคานะครับ รถปี 2019 นะครับคันนี้ราคาน่าคบมากนะครับ wrap สติกเกอร์ใสมาทั้งคัน ราคาอยู่ที่ 4,590,000 บาทครับ ได้ Macan นะครับ ออปชั่นล้นๆแบบนี้กันเลยทีเดียวนะฮะ ใครสนใจทักทายเข้ามา เอาละครับ ขยับมาครับ อยู่ที่พี่ใหญ่ที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับกับ Cayenne SUV นะครับ ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับ แรงม้าคันนี้เหลือๆเลยนะครับ 462 แรงม้า0ถึง100เนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 6 วินาที เห็นตัวใหญ่ๆ แบบนี้คืออยู่ตามถนนนี่เอาเรื่องเลยนะฮะ จัดจ้านนะฮะ และที่สำคัญคันนี้ออปชั่นไม่ธรรมดานะครับ เป็นรถนะฮะ คันนี้จดทะเบียน 2019 นะครับ ออกรถมาปลายปีออกมาประมาณสักอยู่แถวๆประมาณธันวา แล้วก็จดทะเบียนมกราเลย 2019 ออปชั่นนะครับ กล้อง surround view กล้อง surround view รอบคัน อันนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกแก้วดราก้อนบอลนะฮะ อันนี้เป็นเรดาร์ cruise control นะครับ ถัดมาครับจอไฟหน้าครับ PDLS นะ ล้อครับลาย RS Spider 21 นิ้วนะครับ rear rack นะครับ อลูมิเนียมนี่เป็นออปชันนะครับ กุญแจ keyless นะ ที่สำคัญครับ ประตูดูดนะ คันนี้ได้ประตูดูด นี่ครับ soft close นะครับ เอาละฮะ ถือว่าออปชันไม่ธรรมดานะครับ ไฟท้ายนี่เป็นไฟท้ายสีขาวนะครับ เป็น smoke นะครับ ไปดูออปชันภายในกันตากล้องเข้าด้านซ้ายเลยนะครับ เบาะนะ คันนี้ได้เบาะ 14 way นะครับ ได้เบาะ 14 way นะครับ เครื่องเสียง Burmester โอ้ยได้เครื่องเสียง Burmester เลยนะ และคันนี้ยังมี carbon trim นี่ครับ นี่ carbon trim ที่แผงประตูแล้วก็ด้านหน้านะครับ อันนี้เขาเรียก carbon trim Sport Chrono Clock นะครับ โหออปชั่นไม่ธรรมดานะคันนี้ แค่ได้เครื่องเสียงกับประตูดูดเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ วิ่งมา 26,961 กิโล วิ่งน้อยมาก วิ่งน้อยมากนะครับ นี่เลย โห ใครได้คันนี้ไปแบบสุดจริง และก็เจ้าของมือเดียวออกสดนะครับคันนี้ เอาแล้วฮะ รถปี 2019 ออปชั่นแบบดีงามแบบนี้นะฮะ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ สนนราคาเลยแล้วกันนะฮะ ราคาคันนี้จัดไปให้เพียง 6,290,000 บาทครับ ใครหาอยู่รถปี 2019 วิ่ง 20,000 โล ช้าไม่ได้เลยนะฮะ ชั่วโมงนี้บอกเลยคันล่าสุดที่เพิ่งขายไปนี่ก็คือแป๊บเดียวเหมือนกันนะครับ ในราคาแบบนี้หาอยู่ไม่ผิดหวังครับ ทักทายกันเข้ามาครับ 025874666 และ 086-668-1999 นะฮะฮอตไลน์2เบอร์นี้โทรเลยนะครับ เอาละครับ เรายังคงอยู่กับสไตล์ SUV นะครับ แต่เป็นพี่เบิ้มสุดทางของคันนี้นะครับ เรียกว่า King of SUV เลยก็ได้ แต่ยังไม่ถึงขนาดสายออฟโรดนะฮะ เป็นสายซุปเปอร์คาร์ SUV Bentley นะฮะ คันนี้คือ Bentayga นะครับ คันนี้บอกได้เลยนะฮะว่าคุ้มมาก ๆ เหตุผลเพราะว่า ณวันนี้ถ้าสั่ง Bentayga นะฮะ ป้ายแดงนะ ราคานี่ทะลุกัน 17 ล้านมาแล้ว แต่คันนี้ถนนราคาอยู่ 10.99 ล้านบาทนะครับ ที่สำคัญคันนี้ได้รถปี 2020 นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ทักทายเข้ามานะครับ เคยมีรีวิวไว้แล้ว พี่เอกก็เคยรีวิวนะฮะกับคันนี้ แล้วก็รูปรายละเอียดมีครบแล้วนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ เอาละครับ เรายังคงอยู่กับ SUV นะครับ ในโครงการ Win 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 คันนี้ครับ ต้องเอาใจคนที่ชอบ สายนี่เลยครับ ดาวสามแฉก นี่ Mercedes นะฮะ ตัวนี้คือตัว AMG AMG คือเครื่องหมายบ่งบอกความแรงของรถยุโรปจากค่าย Mercedes-Benz นะครับ คันนี้นะครับเป็น AMG นะครับ เป็น GLC 43 ตัวแรงนะครับ 367 แรงม้านะครับ คันนี้ถือว่าแรงสุดติ่งกระดิ่งแมวกันเลยทีเดียวนะครับ และก็ออปชันเนี่ยก็ไม่ต้องบอกเลยนะฮะ ด้วยแพ็กเกจของ AMG มารอบคันนี่คือซื้อไปคือพร้อมใช้งานนะครับ ราคาดีกว่านะครับรถนะฮะปี 2019 ราคาคันนี้สนนราคาอยู่เพียง 3,090,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะใครสนใจคันนี้นะฮะทักทายกันเข้ามานะครับ SUV สายแรงนะครับเชิญทางนี้ครับเอาละฮะถัดมาครับ คันนี้ถือว่าเป็นคันที่น่าจับตาอีกคันหนึ่งนะครับเพราะ Harrier เนี่ยเอกลักษณ์คือได้ในเรื่องของความนุ่มนวล ใครที่มีโจทย์นะฮะหารถ 1 SUV 2 ความนุ่มนวล 3 ประหยัด 4 ได้รถสภาพป้ายแดงนะครับ ผมบอกเลยว่าพลาดคันนี้ไม่ได้นะครับกับ Harrier Z Package นะครับคันนี้เป็นรถผู้บริหารยังไม่จดทะเบียนนะครับดังนั้นเงื่อนไขในการซื้อเหมือนรถป้ายแดงทุกประการนะครับ แต่ราคาครับจากปกติ 3,190,000 บาทเหลือเพียง 2,890,000 บาทครับวิ่งมาแค่ 4,000 กิโลเท่านั้นนะฮะใครสนใจคันนี้ทักทายเข้ามาบอกเลยว่าประหยัดมากๆยิ่งยุคน้ำมันแพงคันนี้เหมาะมากๆ1ถังนะครับเติมน้ำมัน1ถังนะครับวิ่งได้ถึง720 กิโลนะฮะคันนี้คือบอกได้เลยว่า สุดจริงๆนะครับใครหาอยู่นะฮะทักเข้ามาเลยนะครับกับ Harrier Z Package นะครับรถผู้บริหารครับเหลือคันสุดท้ายนะครับหมดแล้วหมดเลยครับเอาละฮะเรายังเหลืออีก3คันของวันนี้ซึ่ง3คันนี้ ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับเป็นเงื่อนไข ขายดาวเปลี่ยนสัญญานะครับใช้เงิน ดาวเพียง 90,000 บาทนะครับคันนี้เป็น Volvo นะฮะ XC 40 เป็นรุ่น T5 เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับและมาด้วยแพ็กเกจ R Design นะครับคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับขายดาวเปลี่ยนสัญญาเพียง 90,000 บาทนะครับ เจ้าของมือเดียววิ่งมา 60,000 กิโลเท่านั้นเหลือ ผ่อนต่อนะฮะอีกเดือนละ 28,786 บาท 53 งวดนะครับใครสนใจคันนี้นะครับบอกได้เลยครับ รถที่ ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับสโลแกนของเขาก็คือทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo เรายังคงจำกันได้นะครับสนใจทักทายเข้ามาครับ Volvo XC 40 ครับ T5 ครับและตรงนี้ครับตัวแรง ขออนุญาตกลับมาขายอีกครั้งนะครับหลังจากที่ลูกค้าจับจองไปแล้วนะครับเอาละฮะ คันนี้เป็น Mercedes-Benz CLS นะครับแต่ไม่ใช่รุ่นที่มีขายทั่วๆไป คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ6สูบตัวแรงเป็นรุ่น CLS 350 ที่สำคัญคันนี้วิ่งมา ไม่ถึงแสนกิโลปกติเราเห็น CLS เนี่ย ถ้ารถอยู่ในโฉมปี 11 12 เนี่ยต้องวิ่งกันทะลุแสนโล120,000 130,000 140,000คันนี้วิ่งไม่ถึงแสนนะครับและที่สำคัญครับคันนี้ นะฮะ ราคาอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะครับเครดิตดีๆนะครับย้ำนะครับเครดิตดีๆนะฮะใช้เงินดาว 190,000 บาทนะครับหรือใครที่มั่นใจมากเลยเครดิตแบบดีเยี่ยมเลยเอาเป็นว่า เตรียมเอกสารมาครับเดี๋ยวทางเราช่วยฮะดันแบบพิเศษเลย สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับคันนี้เอาละฮะ จบไปแล้วนะฮะกับ Mercedes-Benz CLS 350 นะฮะคันนี้นะครับสนใจทักทายเข้ามาตัวแรงนะครับ และคันนี้ครับเงื่อนไขดีๆคันสุดท้ายของวันนี้กับ BMW นะฮะ 520d M Sport คันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะฮะและที่สำคัญคันนี้เงื่อนไขในการขายคือขายดาวเปลี่ยนสัญญาเพียง 90,000 บาทและเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะเรามาดูกันนะ ตรงนี้นะฮะขายดาว 90,000 บาทนะฮะ เหลืออีก 63 งวดนะครับ งวดละ 45,287 บาทนะครับใครสนใจ BMW คันนี้ทักทายเข้ามานะครับและที่สำคัญหล่อสุดทางจริงๆนะครับได้คาร์บอน grille นะอันนี้แต่งเพิ่มมานะครับ และก็กระจกมองข้างครับเป็นคาร์บอนนะครับสปอยเลอร์หลังนะฮะก็มาเป็นด้วยคาร์บอนเช่นเดียวกัน นะฮะ โหใครได้คันนี้ไปใช้งานนี่ถือว่าคุ้มจริงๆเพราะว่าข้อดีของ BMW 520d มาด้วยเครื่องยนต์ twin turbo นะครับ Twin Power Turbo Diesel 2,000 cc นะครับ สามารถประหยัดน้ำมันได้สูงสุดนะอยู่แถวๆประมาณ 19-20 กิโลลิตรนะครับกับคันนี้แต่ที่สำคัญครับ ใช้ BMW ข้อดีคือมี BSI นะครับ BSI คันนี้เหลือถึง 2024 นะครับ BSI คืออะไรคือการที่เขามีแพ็กเกจมาจากศูนย์ BM นะครับ ซ่อมฟรี Maintenance ฟรีนะครับ จ่ายอะไรเองบ้างนะครับที่จ่ายเองนะฮะมีแค่ยางกับประกันชั้นหนึ่ง BSI นี่ cover จนไปถึงที่ปัดน้ำฝนยังเปลี่ยนฟรีเลยนะฮะ โอ้โหมันคุ้มจริงๆนะฮะคันนี้ยุคประหยัดแบบนี้คันนี้คืออีกหนึ่งทางเลือกครับจาก AEY Auto Import โครงการ Win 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 ครับผมเอาละฮะเดี๋ยวเรากลับไปจบไลฟ์กันด้านหน้านะครับกับ Carrera และก็ Macan 2 คันนี้นะครับ ในช่วงนี้นะฮะใครที่ มองหาจับจองรถมือสองสภาพดีนะ ชื่อคุณเอ๋การันตีเนี่ยแวะมาได้เลยนะครับไม่ผิดหวังและรถแต่ละคันก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้บอกได้เลยว่าละเอียดยิบครับ เอาง่ายๆ2คันนี้ก่อนจะมาตั้งตรงนี้นะอ้นไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะ อ้นไปขลุกอยู่กับ service นะ เอา PVIS นะจับดู fault ของตัวรถนะครับอันนี้ก็อันดับที่1อันดับที่2ยกรถนะฮะขึ้นหอยเช็คช่วงล่างอันดับที่3เช็ค body อันดับที่4ครับกางกรมธรรม์เลยครับเช็คประวัติของตัวรถแต่ละคัน คือรถที่อยู่ที่นี่ครับบอกได้เลยครับไม่ใช่ว่า เราแบบ เห็นว่าสวยแล้วก็เอาขึ้นมานำเสนอให้กับทุกคนนะฮะแต่เรากว่าจะมีตรงนี้ได้คือเราตรวจสอบอย่างละเอียดนะฮะดังนั้นมั่นใจในคุณภาพนะครับกับ AEY Auto Import ได้อย่างสบายแน่นอนนะครับเอาละครับวันนี้อ้นนะฮะก็ พาทุกท่านนะครับมาอัปเดตรถเข้าใหม่ทั้งหมด2คันเรียบร้อยแล้วและก็รถที่ยังคงเหลือนะครับกับโครงการวินวินเรียบร้อยแล้วส่วนใครที่ มีรถอยู่ แล้วอยากจะมาเข้าโครงการวินวินวินแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ 025874666 หรือ 0866681999 หรือทักไลน์นะครับ @AEYAuto นะฮะก็ ส่งรายละเอียดกันมาคุยกันนะครับคันไหนที่สามารถที่เข้าโครงการได้เนี่ยปุ๊บเราก็จะช่วยดูแลให้อย่างเต็มที่เลยเอาละฮะวันนี้ก็ขอจบไลฟ์นี้เพียงเท่านี้และพรุ่งนี้นะครับติดตามกันให้ดีๆนะครับกับช่อง AEY Auto Import กับการส่งมอบรถที่เรียกว่าเจ้าพ่อสายลุยอีกหนึ่งคันนะครับที่จังหวัด ระยองนะฮะพี่เอ๋ไปส่งมอบด้วยตัวเองนะฮะคันนี้พรุ่งนี้เจอกันกับพี่เอ๋ในไลฟ์พรุ่งนี้นะครับวันนี้อ้นนะฮะก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะแล้วเดี๋ยวขอตอบคอมเมนต์นิดนึงนะครับพาชมรถช่วงท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าครับ เชิญครับเชิญชมครับ ใครเข้ามากันบ้างครับสวัสดีครับคุณทศพรนะฮะสวยทุกคันเลยครับ สวัสดีครับคุณอามรรุตนะฮะเสียงเบามากตอนนี้น่าจะดังขึ้นแล้วนะครับต้องขออภัยในตอนช่วงแรกนะครับ สวัสดีครับคุณพัชรวรรณนะฮะสวัสดีครับคุณลวิตานะฮะ สวัสดีครับคุณจักรวาลนะฮะ ใครเข้ามากันบ้างนะฮะก็ทักทายกันนะครับบางทีเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ตอบ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่า Facebook เนี่ยยังไม่ได้โชว์แบบ 100% นะครับ เอาละฮะใครสนใจก็เช่นเดิมนะฮะทักทายกันเข้ามาแล้วเจอกันพรุ่งนี้กับพี่เอนะครับ AEY Auto Import วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดี รอบสุดท้ายแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ